มีมระดับประเทศ
สวัสดีค่ะ
มีมี
มีมาแล้วประเทศเลยวันนี้ขยับเข้ามาข้างหน้า
พี่ขยับขยับขยับขึ้นมาด้านหน้านะฮะ
อ๋อได้
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
เลยค่ะ
เอาขาตั้งไมค์ลง
เหมือนเราเหมือนเรา
บังหน้า
ตั้งไมค์
ครับ
ใต้ตรงกลางนิดนึงค่ะ
โอเคพี่พี่ฝ้ายขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยครับ
พี่ฝ้ายคะ
ค่ะ
ตรงมีนประจำวันนี้
พี่ฝ้ายเหมือนเราก็
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็เป็น
พี่ฝ้ายเหมือนเราก็พยายามถามเขาเนาะว่าน้ำหนักทองมันเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มันต้องจี้ถามเพราะว่าเราเป็นผู้บริโภคที่เราที่เราโดนเอาเปรียบถูกไหมเออ
อืม
มัน <laughs> คือเขาอะพยายามจะแก้ต่างว่าก็มีของแถมนี้ฉันไม่ได้อยากได้ของแถมคุณเป็นผู้สมนาคุณฉันเองถูกไหม
ให้เองอะ
เออให้เองอะต่อให้ของแถมนั้นมีมูลค่ามากกว่าทองก็คือของแถมอยู่ดีจะเอามารวมในราคาของไม่ได้ถูกไหมอ่าแล้วขายของเกิน
ครับ
over effect มากเออทองนะวันนั้นอะราคาแค่สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบบาทขายไปสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสองที่ป้ายเจอนะอ่า
อืม
เข้าใจว่า อีสี่ห้าพันที่ต่างขึ้นไปอ่ะมันคือค่ากำเนิด
อืม
อืม
ว่าเออกำเนิดค่าปีเสียว่าเอ้ยเขาบอกว่าปีเสียเนี่ยนะเออค่ากำเนิดสูงนะแพงนะเราเข้าใจว่าทองเราได้ทองหนึ่งบาทถูกไหมเพราะเขาอะตอนเราดูอะเขาไม่ได้บอกขนาดกรัมเข้าใจ
ครับ
feel ใช่ป่ะอ่าแล้วเราไม่สามารถที่จะไปนั่งดูเขา ไลฟ์ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์ได้กี่ชั่วโมงเวลาเขาไลฟ์ทีหนึ่งถูกไหมอ่า
เอา
ความ
เอาจริงๆตอนซื้ออ่ะมีการบอกระบุชัดเจนไหมหลังจากเราซื้อแบบลูกน้องเขาได้ระบุชัดเจนไหมว่า
อืม
หรือว่าใบแจ้ง
ซื้อทองเท่า
โอ้ย
ยอด
นี้ใบ
ไม่
มามีไหม
แจ้งยอดใบรายละเอียดเขาบอก
น้ำหนักทองเท่าไหร่อะไร
เขาบอก
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ยังไง เพราะเหมือน
อ๋อ
ไม่มีเลย
เวลากด F มันจะมี
เอาอยู่ใน
ไม่
อ่ะคุย
อยู่ใน
ไม่เป็นไร
คุยคุยก่อนคุย
รถอ่า
คุยก่อน
ก่อนได้เลยพี่
ใช่ค่ะ
คุยก่อน
ใช่ค่ะ
เวลากด F จะมีส่งข้อความกลับมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่าไม่ค่ะไม่มีค่ะมีแค่ว่าหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
สาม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 สองคือราคาอย่างเดียวเลยไม่มี
เขียนแค่สร้อยสร้อยข้อมือปี่เซียะแค่นั้น
อ่าใช่ค่ะก็คือไม่ไม่ไม่
บอกไหมว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้บอกน้ำหนัก
ไม่มีอ่าเอ่อทองเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องน้ำหนักอะหนูปกติหนูไม่ได้ดูใบใบใบรับประกันอยู่แล้วตอนไปอะไม่ได้ดูเลยจริงๆอันนี้พูดตรงๆสัตย์
อืม
ครับ
จริงไม่ได้ดูเลยณวันนั้นอะนะแต่ที่เจอเหตุการณ์อะก็คือเอ่อตูดปีเสียบุบตั้งแต่วันแรกแต่เราไม่ได้พูดในรายการอ่าแต่ว่าเอ่อทางช่องเอ่อทางทางที่เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ไว้แล้วเอ่อหนูอะโทรหาเขามันไม่มีใครรับอ่าแล้วหนูอะไปที่ร้านเขาสองครั้งร้านปิดทั้งสองครั้งแล้วเราก็ว่าเออช่างหัวมันเถอะคือเราไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม อืม
ครับ
ใช่ไหมวันที่ว่าเราจะเป็นต้องใช้เงินปีหกห้าเราซื้อปีหกสี่ใช่ไหมปีหกห้าไปขายร้านทองทุกร้านในลาดกระบังไม่มีใครรับเลย
ประมาณกี่ล้านคะที่ไป
อืม
ประมาณสี่สี่ร้านอะใช่
อืมเขาบอกว่า
ที่หัว
สี่
อะไรคะ
ตะเข้เขาบอกเออว่า
ร้าน
ทางร้านไม่รับนะคะขอโทษมีร้านพี่ผู้ชายคนนั้นนะบอกว่า
พี่เอาไม้ตัด
เออซื้อมาราคานี้เลยเหรอเขาก็ตกใจนิดนึงแล้วก็เขาบอกว่าเออพี่แนะนำให้ไปขายที่ร้านเขานะอ่า
ไม้ไม้ครับ อ่า
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆอ่ะที่ว่าทักไปถามขายอ่ะเออเขาขอรับซื้อแค่หมื่นเดียว
ค่ะ
<laughs>
ที่ข้อมือมีสลักชื่อร้านหรือว่า
ซื้อ ไม่เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่มีตาปั๊มอะไรที่ ร้านอื่นถึงไม่กล้าซื้อไงคะเพราะเขาไม่มั่นใจว่านี่ทองจริงหรือทอง
อะ
อืมไม่มีอะไรการันตีได้
ปลอมไม่มีอะไรเลย
อืมตอนที่ได้มาอันตอนแรกที่เขาส่งมาหาเราเราเอะบ้างไหมว่าเอ้ยน้ำหนักมันเบาไปหรือเปล่า
ค่ะ เออไม่
มันโหลมันโหวง
อะไร
มันก๊อก
เออเออใช่
อะไรมันโหว่ง
แก๊งไหม
ใช่เออความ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 รู้สึกอะนะเออพอจับอะตอนนั้นนะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องน้ำหนักเลย
มันอะไรไปหรือเปล่า
เพราะว่าตูดมันแตกเราต้องดูของว่าเสียหายไหมก่อนอ่ะพอตูดแตกปุ๊บยังมีวิดีโอไว้อยู่เลย
อ่า
เราก็ถ่ายแต่ว่าเฮ้ยนี่ของหนูตูดแตกนะก็ไม่ได้สนใจอะไรถูกไหมแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมไม่เปิดใบรับประกันเลย
ครับ
อืม
ณวันนี้พี่อะไรที่ยังไม่ชัดเจนและยังต้องการคำตอบ
ณวันนี้ใช่ไหมคะ เออเขามีสิทธิ์แก้ต่างถูกไหม แต่ณวันนี้ ทุกคนน่ะได้รู้แล้วว่า เออ กลการตลาดอ่ะ อ่ะ เวลาเขาอ่ะพูดอะไรอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราหลงเชื่อนะ หรือคนนะมาด่าว่าผู้เสียหายอะว่า โง่มั่งอ่ะเออ
โลภบ้าง
โลภมั่ง หรือว่า เออ เนี่ย โง่ กลการตลาดนู่นนี่ เราไม่ได้โง่นะ นี่พูดจากใจเลยทุกคนมีการศึกษาหมดไม่ได้โง่
ครับ
แต่ว่าเราศรัทธาเรานับถือ เราอยากสนับสนุน เพราะเขาเป็นคนใจบุญใช่ไหมล่ะ อ่า ใช่ ช่วยเหลือคน เราก็อยากจะสนับสนุนเขา แต่แค่ว่า
ครับ
ผู้ขายอะไม่ซื่อสัตย์กับเราเอง
อืม แล้วก็แจ็กพอตที่เรา
วันนี้ อืม
ใช่
วันนี้ได้เจอเขารู้สึกยังไงมั่ง
ก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นจะมั่นเหมือนในไลฟ์เลย
อุ๊ย
อ่าจริง
ครับ
คือคนเราอะคนเราอะเอานี่พูดตรงๆนะ จากใจนะนี่เป็นแม่ค้าเหมือนกันนะ ต้องนึกว่า เราทำมาค้าขายอะเราต้องซื่อตรงสุจริต หนูหนูหนูพูดเลยนะ ไม่มีใครขายของขาดทุนหรอก แต่เอากำไรอะพอควรพองาม ไม่ใช่เอากำไรเกินจริงเออเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ เราถึงจะได้อยู่ยาว ถ้าไม่อย่างนั้นก็เนี่ยจบแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ออเดอร์ต่อไลฟ์เขาอะห้าพันออเดอร์นะ
ห้าพันออเดอร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ร้อยหกสิบกว่าล้านมา
อยากอ่า
โอ้
คำนวณดู
อยากฝากอะไรไปถึงคนที่ชอบซื้อของออนไลน์
อืม อยากฟังอะไรของเขา อ่า
หรือว่าคนที่เห็นว่า
ไหมคะหรือคนที่แบบ
หน้า Social ดี
อืมอืม
<laughs> จริงๆอ่ะหนูหนูไปบังคับหรือไปบอกไม่ได้ แต่ว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่เขาได้เห็นแล้วนะว่าออกโหนกระแสก็ได้ตีแผ่ไปแล้วว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ให้คิดให้เยอะซื้อของออนไลน์อ่ะ ถ้าอะไรที่เป็นเป็นจำนวนเงินที่เยอะอ่ะ ไม่สมควรที่จะซื้อไอ้นี่พูดตรงๆอ่ะอย่างเล็กน้อยกิ๊กก็กิ๊กก็เออเราซื้อได้อ่ะต้องดูด้วยที่มาที่ไป แต่ขนาดนี้เขามีร้านทองอ่ะ มันยังแบบนี้เลยไอ้นี่พูดนะอ่ะ แล้วนั่นแหละ
กังกังวลไหมคะว่าจะเป็นคดีความที่เขาจะมาเล่นเรากลับ
หนูหนูไม่กังวลค่ะหนูหนูเป็นผู้เสียหายเขาสมควรจะมาขอโทษหนู ไม่ใช่เขาจะไปฟ้องหนู
อืม
พี่เข้าใจ feel ไหม
อ่ะ
ถ้าเขาไปฟ้องหนูเนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ยจะตีหน้าเขาว่ายังไงเขาไม่สมควรฟ้องใครซะด้วยซ้ำหนูพูดจากใจเลยถึงแม้กระทั่งสตางค์เขาสมควรขอโทษเออสตางค์เขามาตีแผ่ถ้าไม่อย่างนั้นใครจะออกมา
อืม
ก็เหมือนที่เขาพูดนั่นแหละจะไปเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงเหรอตอนนั้นเราเรากล้าเหรอขนาดเราขายออนไลน์คนก็มีคนติดตามเยอะอยู่
อืม ครับ
เออนี่นี่หน่อยหน่อยก็จริงแหละเออ
โอเค
เราจะดำเนิน เห็นว่าจะดำเนินเอกสารไปแจ้งความกัน
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะไปวันไหนอะไร
เอาให้ถึงที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวมตัวไปไปไปแจ้งความก่อนใช่ค่ะ
วันนี้เลยนะ
แล้วก็เออเดี๋ยวสคบเขาจะทัก มาอีก
ติดต่อมา
มาหาอีกที
ทีนึงว่าใช่จะไปวัน
โอเค